Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่า
18 เรื่องจริงของดาวอังคารที่คุณอาจยังไม่รู้มาก่อน 1. ดาวอังคารมีความเก่าแก่ใกล้เคียงกับระบบสุริยะ โดยมีอายุยาวนานประมาณ 4.6 พันล้านปีมาแล้ว 2. เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ออกไป 142 ล้านไมล์ หรือประมาณ 227,940,000 กิโลเมตร ดังนั้นอุณหภูมิสูงสุดบนดาวอังคารจึงอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียสที่เส้นศูนย์สูตร และที่ขั้วดาวอังคารหนาวเย็นได้ถึง 125 องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยของดาวอยู่ที่ 63 องศาเซลเซียส 3. ชื่อของดาวอังคารหรือมาร์สมาจากชื่อเทพเจ้าแห่งสงครามของชาวโรมัน ผู้มีอำนาจและความยิ่งใหญ่รองจากราชาแห่งทวยเทพซึ่งปกครองเขาโอลิมปัสอย่างจูปิเตอร์เท่านั้น โดยสีแดงของดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้มาจากความร้อนระอุของอุณหภูมิบนดาว เพราะอุณหภูมิเฉลี่ยของดาวอยู่ที่ -63 องศาเซลเซียส แต่มาจากเหล็กออกไซด์ที่มีอยู่บนดาวในปริมาณมาก ซึ่งยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ว่าเหตุใดดาวอังคารที่แทบจะไม่มีออกซิเจนเลย จึงมีปริมาณเหล็กออกไซด์มากเช่นนี้ เรื่องที่ 4 เราสามารถมองเห็นดาวอังคารได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้นจึงไม่มีหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับผู้ที่พบเห็นเป็นครั้งแรก แต่ผู้ที่มองเห็นดาวอังคารผ่านกล้องโทรทัศน์เป็นคนแรก คือกาลิเลโอ ในปีคริสต์ศักราช 1610 เรื่องที่ 5 ดาวอังคารมีมวลน้อยกว่าโลกมาก ดังนั้นแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดบนดาวอังคารจึงมีน้อยกว่าโลกด้วย และนั่นเป็นข่าวดีที่ว่าหากต้องการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วเราสามารถขึ้นไปชั่งน้ำหนักบนดาวอังคารได้ เพราะหากน้ำหนักบนโลกอยู่ที่ 60 กิโล แต่เมื่อไปชั่งบนดาวอังคารน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเท่านั้นนะครับ เรื่องที่ 7 ดาวอังคารเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 24 กิโลเมตรต่อวินาที และใช้เวลา 687 วันของโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าเวลา 1 ปีบนดาวอังคารเท่ากับ 687 วันของโลกนั่นเอง เรื่องที่ 8 บนดาวอังคารมีฤดูกาลคล้ายกับโลก เพราะดาวอังคารเอียงแกนทำมุม 25.19 องศา ซึ่งใกล้เคียงกับแกนของโลกที่เอียงอยู่ประมาณ 22.5 องศา แต่ระยะเวลาของแต่ละฤดูกาลนั้นยาวนานกว่าโลกถึง 2 เท่าครับ เรื่องที่ 9 โครงสร้างของดาวอังคารแบ่งเป็น 3 ชั้น คือ ชั้นที่ 1 แกนกลางประกอบไปด้วยเหล็ก นิกเกิล และกำมะถันหนาแน่น มีขนาดรัศมีอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,100 กิโลเมตร ชั้นที่ 2 เนื้อดาวประกอบด้วยซิลิคอนและออกซิเจนล้อมรอบแกนกลาง มีความหนาประมาณ 1,240 ถึง 1,880 กิโลเมตร ชั้นที่ 3 ชั้นเปลือกนอกของดาวประกอบไปด้วยเหล็กแมกนีเซียม อลูมิเนียม และโพแทสเซียม ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 10-50 กิโลเมตร 11 ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีความกดอากาศค่อนข้างต่ำ โดยเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 95% ไนโตรเจน 3% ส่วนอาร์กอนและธาตุอื่นๆ รวมถึงออกซิเจนมีอยู่ประมาณ 1.6% ดังนั้นมนุษย์อย่างเราจึงไม่สามารถหายใจได้เมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั่นเองครับ เรื่องที่ 12 ยานสำรวจ Curiosity Rover ที่ถูกส่งไปสำรวจดาวอังคารตรวจพบก๊าซมีเทนที่มีปริมาณพุ่งสูงขึ้นในพื้นที่ที่มันสำรวจ ซึ่งก๊าซมีเทนนี้เป็นก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาจากกิจกรรมของมนุษย์และสัตว์ รวมถึงกระบวนการย่อยสลายอินทรียวัตถุของจุลินทรีย์ นั่นจึงยังเป็นข้อสงสัยและนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงพยายามหาคำตอบว่าก๊าซมีเทนเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ เรื่องที่ 13 วงโคจรองค์ดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้เป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์อย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นวงโคจรที่บิดเบี้ยวคล้ายลักษณะของไข่ไก่มากกว่า และนั่นทำให้ระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์ถึงดาวอังคารหรือแม้แต่ดาวอังคารกับโลกมีระยะที่ไม่แน่นอน โดยระยะที่ดาวอังคารใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือ 206 ล้านกิโลเมตร และไกลดวงอาทิตย์ที่สุดคือ 249 ล้านกิโลเมตร ส่วนระยะที่ดาวอังคารใกล้โลกที่สุดคือ 54.6 ล้านกิโลเมตร และไกลโลกที่สุดคือ 400 ล้านกิโลเมตร 14 ดาวอังคารมีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด 2 ดวงคือโฟบอสซึ่งหมายถึงความหวาดกลัวและไดมอสซึ่งหมายถึงความตื่นตระหนก ทั้งสองถูกตั้งชื่อตามชื่อของเทพเจ้าโรมัน ซึ่งเป็นลูกแฝดของเทพเจ้ามา ค้นพบเมื่อคริสต์ศักราช 1877 โดยนักดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าอาซาพอล 15 โลกของเรามีสนามแม่เหล็กที่เกิดจากเส้นแรงแม่เหล็กพุ่งจากขั้วโลกใต้ไปสู่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งสนามแม่เหล็กนี้ช่วยปกป้องโลกจากอันตรายที่มาจากนอกโลก เช่น ลมสุริยะ รังสีนอกโลกต่างๆ ในขณะที่ดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็ก แม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ดาวอังคารอาจเคยมีสนามแม่เหล็กอยู่ที่ใดที่หนึ่งเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีมาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัด เรื่องที่ 16 แม้ว่านักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์จะคาดหวังว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคาร แต่แท้จริงแล้ว ดาวอังคารก็มีความโหดร้ายที่คาดไม่ถึงแฝงอยู่อย่างพายุฝุ่นขนาดใหญ่ ซึ่งมาจากกระบวนการที่เรียกว่าสปัตเตอริง เกิดขึ้นเมื่อไอออนถูกลมสุริยะพัดพาอะตอมออกจากชั้นบรรยากาศไปสู่อวกาศ และพายุฝุ่นบนดาวอังคารนี้ก็นับเป็นพายุฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ เรื่องที่ 17 การแข่งขันส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจบนดาวอังคารยังคงมีต่อเนื่อง โดยประเทศแรกที่ส่งยานอวกาศขึ้นไปบนดาวอังคารก่อนคือสหภาพโซเวียต แต่ภารกิจกลับไม่ลุล่วง และสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศต่อมาที่มีความพยายามจะส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดาวอังคาร และทำได้สำเร็จในปี 1965 ซึ่งยานนี้มีชื่อว่า Mariner 4 มันเข้าใกล้ดาวอังคารและถ่ายภาพส่งกลับมาเป็นผลสำเร็จ เรื่องที่ 18 หากต้องการจะเดินทางไปเที่ยวที่ดาวอังคาร เราจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน เป็นคำถามที่อาจจะตอบเฉพาะเจาะจงได้ยาก เนื่องจากขึ้นกับปัจจัยหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นระยะทางจากโลกถึงดาวอังคารที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบคงที่อยู่ตลอด หรือศักยภาพของยานอวกาศ รวมทั้งแผนการเดินทางด้วย อย่างไรก็ตาม การเดินทางไปถึงดาวอังคารที่เร็วที่สุดคือ การเดินทางของยานมาริเนอร์เซเว่นในปีคริสต์ศักราช 1969 โดยใช้เวลา 128 วันเท่านั้น
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ